เข็มจมกับเข็มลอยนะ เดี๋ยวมิมจะทำให้ดู มิมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ในแอปแดงลองไปย้อนดูได้นะ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าการเดินเส้นมันไม่ได้มีแค่การเดินเส้นแบบธรรมดาแบบอย่างเดียวเลยอ่ะ มันจะมีหลายแบบนะ มันจะมีทั้งการเดินเส้นที่แบบว่ายกปลายเข็มขึ้นมานิดนึง แล้วก็แตะผิวไปเลย มันจะมี2แบบนะ แบบที่1เลยคือเข็มจม เพราะตอนที่เราทำเข็มจมเนี่ยให้เราวางปลอกไปแบบนี้ แบบแค่วางสัมผัสนิดๆนะ ไม่ใช่แบบจุ่มลงไปแบบนี้นะ <laughs> ไม่ใช่แบบกดลงไปจนบุ๋มนะ ให้เราสัมผัสอย่างนี้แล้วเราก็ลากมา อันนี้คือการเดินเส้นแบบเข็มจม ถ้าเข็มลอยอ่ะคือเราจะยกกระบอกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ลาก เดี๋ยวจะลองปล่อยเข็มให้ดู การปล่อยเข็มอ่ะหลายคนเลยนะ จะแบบยึดติดอะว่าจะต้องปล่อยเข็มกี่มิลยาวขนาดไหนอะไรเงี้ย คนทักมาถามมิมหรือว่าคอมเมนต์ในช่องมิมอะโคตรบ่อยเลยแบบว่าจะต้องปล่อยเข็มยาวเท่าไหร่ คือแบบเอาเป๊ะๆเลยนะ มิมจะต้องบอกเป๊ะๆเลยว่า2มิล 2.1 2.2 2.3 อะไรเงี้ย คือจะอยากจะได้เป๊ะๆเลย แต่มิมจะบอกว่ามันไม่ได้มีแบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะ มันจะต้องเป็นแล้วแต่คนนะ เพราะว่าบางคนชอบเข็มยาว บางคนชอบเข็มสั้นอะไรเงี้ย อย่างตัวมิมเองมันก็ยังมีหลากหลายเลยบางช่วง อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้ว เมื่อ2ปีที่แล้ว มิมชอบเดินเข็มสั้น แล้วพอเดินเข็มสั้นใช่ไหม เมื่อปีที่แล้ว มิมก็จะชอบเดินเข็มยาวขึ้นมาหน่อย ก็คือปล่อยเข็มยาวออกมาหน่อย ส่วนปีนี้มิมปล่อยเข็มแบบยาวมาก มันก็แล้วแต่คือมันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องปล่อยเข็มแบบเข็มลอยจะต้อง2มิลหรือ 2.1 หรือ 2.2 คือมันแล้วแต่อะมันแล้วแต่ที่เราถนัดอะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราอะลงความลึกไปบนผิวอะมากน้อยขนาดไหนนะ ความลึกที่ลงบนผิวอะมันก็แล้วแต่พื้นผิวอีก ถ้าผิวบางๆอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบข้อมือข้อพับอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะปล่อยเข็มให้มันตื้นหน่อย เพราะว่าถ้าเราลองจิ้มลึกอะหมึกมันก็จะฟุ้งใต้ผิวหนังใช่ไหม อันนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงแล้วกัน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว มิมเอาพูดถึงเข็มลอยกับเข็มจมก่อนนะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเข็ม ปล่อยเข็มยังไงจิ้มเข็มยังไงไม่ให้ฟุ้งใต้ผิวหนังอะไรเงี้ย คอมเมนต์บวก1เอาไว้ เดี๋ยวมิมจะมาทำคลิปตอบในคลิปหน้า เข็มลอยนะ พอตอนที่มิมปล่อยเข็มนะ มิมจะปล่อยมันมียาวกว่านี้ได้อีกไหมเนี่ย มิมจะปล่อยยาวมาก ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกี่มิลนะ ไม่ได้เทียบกับไม้บรรทัดให้ดูเนี่ย มิมจะปล่อยแบบนี้ แล้วเราก็เดินมาแบบนี้ พอตอนที่เราทำเข็มลอยนะ สังเกตไหมว่าหัวกระบอกเนี่ย ไอ้เหลืองๆหัวกระบอกเนี่ย มันไม่ได้สัมผัสผิวหนังนะ เนี่ยมิมก็จะทำแบบนี้เลย ลากมาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเข็มจม มิมก็จะปล่อยเข็มสั้นลงมานิดนึง เพราะว่าเราจะต้องให้ปลอกมันสัมผัสผิวเลย แบบนี้ เห็นไหมว่าปลอกมันสัมผัสผิวเลยเนี่ย แล้วเราก็เดินมาแบบเนี้ย อย่างเงี้ยนะคะ เบื้องต้นนะ สรุปเลยนะ เข็มลอย คือปล่อยเข็มยาว เข็มจมคือปล่อยเข็มสั้น แต่ไม่ใช่แบบว่าปล่อยยาวจนซะแบบขนาดนี้แล้วแทงไปในผิวหนังขนาดนี้นะ คือมันจะต้องปล่อยยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าแทงลงไปในผิวหนังอันลึกมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแผล เข็มจมอ่ะมิมก็จะปล่อยประมาณนี้ประมาณนี้มิมจะไม่ค่อยลงลึกมากนะถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟที่มันโอเคและมันไม่เบาเกินไปมันไม่แรงเกินไปอ่ะเข็มมาอยู่ประมาณเนี้ยมันก็สักติดแล้วนะเนี่ยมันก็สักติดแล้วมันไม่ใช่ต้องแบบว่าเดินแบบตะบี้ตะบันเดินแบบกดแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะแค่เราเปิดไฟที่มันโอเคสัมพันธ์กับมือเราแล้วก็ปล่อยเข็มที่มันโอเคแล้วก็น้ำหนักมือโอเคไอ้คำว่าโอเคโอเคโอเคเนี่ยคือมันจะต้องไปปรับใช้แต่ละบุคคลนะมันพูดค่อนข้างยากว่าวิธีการปรับไฟปรับยังไงให้มันสัมพันธ์กับมือเราอะไรเงี้ยมันจะต้องไปหารอบมือนะมันจะมีคลิปมิ้มเคยทำคลิปเอาไว้อยู่เหมือนกันนะเกี่ยวกับวิธีการหารอบมือให้สัมพันธ์กับรอบเครื่องอะลองไปดูในแอปแดงแล้วกันเพราะว่ามิมทำคลิปไว้เยอะมากๆแล้วจำไม่ได้ว่าชื่อคลิปมันอะไรแต่มิมรู้ว่ามิมเคยทำเอาไว้ลองไปเปิดดูนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะศึกษาแบบลึกๆนะสามารถเข้ามาเจอกับมิมได้ในคอร์สเรียนออนไลน์นะมิมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยไม่ต้องไปงมทางเองก็คือเข้ามาแล้วก็เรียนตามบทเรียนเลยบทที่1 2 3 4 5เรียนไปจนถึงสักประมาณบทที่13เนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้วบทเรียนต้นๆนะมันก็จะเป็นแบบว่าผิวหนังมีกี่ระดับเราจะต้องสักลงไปบนผิวหนังชั้นที่เท่าไหร่พอถัดมาก็จะเป็นพวกเรื่องอุปกรณ์ต่างๆพวกเรื่องเซตอุปกรณ์ต่างๆพวกการปรับรอบมือการเดินเส้นอะไรเงี้ยมิมก็จะจัดเรียงบทเรียนเอาไว้หมดแล้วถ้าเรียนมาจนถึงบทเรียนที่ประมาณ 13-14 เนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้วแต่บทเรียนจริงๆอ่ะคือมันมีเยอะมากเลยนะแบบมิมแบบด้วยความที่อยากจะให้นักเรียนได้เรียนเยอะๆอ่ะมิมก็พยายามอัปเดตไว้เดี๋ยวภาพนั้นภาพนี้ก็จะมีภาพนี้อัปเดตไปด้วยนะในคอร์สเต็มหลักสูตรส่วนในคอร์สภาพเหมือนก็จะมีภาพใหม่ภาพนี้อัปเดตลงไปด้วยนะซึ่งจริงๆในคอร์สสอนสักภาพเหมือนอ่ะก่อนหน้านี้มันก็จะมีพวกภาพอะไรประมาณนี้ที่เป็นพื้นฐานก่อนแล้วก็จะมีภาพนี้แล้วก็จะมีภาพนี้แล้วก็มีอีกนะตอนนี้ก็กำลังจะอัปเดตภาพนี้ลงไปภาพนี้คือเดี๋ยวมิมจะเมาให้ฟังตอนที่มิมสอนเว้ยตอนที่มิมทำคอร์สอะแล้วมิมก็ทำจนมาถึงภาพนี้ใช่ไหมภาพนี้มันจะเป็นภาพประมาณที่3เพราะว่ามิมจะสอนภาพนี้เป็นภาพแรกที่1แล้วก็ภาพนี้ที่2แล้วก็ภาพนี้ที่3นักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะแล้วมิมก็ตกใจอ่ะคือแบบว่าด้วยความที่นักเรียนไม่เคยมีพื้นฐานไม่เคยจับเครื่องมาก่อนเลยสักภาพที่3อ่ะสักสวยมากแล้วก็แบบว่ามิมก็คิดเลยนะเว้ยว่าเฮ้ยนักเรียนหรือว่าเขาวาดรูปเป็นมาอยู่แล้วอะมิมก็ขึ้นไปอ่านแชทด้านบนนะว่าเขาวาดรูปเป็นมาก่อนหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่เคยวาดรูปแล้วก็ไม่เคยสักมาก่อนด้วยแต่สักภาพนี้ได้แล้วมิมเชื่อว่าถ้านักเรียนคนนี้มิมทำได้นะทุกคนก็จะทำได้เหมือนกันเพราะนักเรียนมิมตอนแรกที่เข้ามานะขีดเส้นแบบนี้นะขีดก็ยังขีดไม่ตรงนะแล้วก็มีแบบลึกบ้างตื้นบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยสักไป3ภาพสักภาพนี้ได้แล้วอะพอตอนที่เราเรียนตามบทเรียนอะมันจะมีเทคนิคอยู่ในบทเรียนอยู่แล้วว่าภาพนี้จะต้องทำอะไรภาพนี้จะต้องทำอะไรฉะนั้นอะเราจะไม่ต้องงมทางเองใครสนใจนะแอดมาบ้านเขียว @IAMM IM แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสักนะ ถ้าอยากจะเรียนหลากหลายสไตล์ก็แนะนำไปคอร์สเต็มหลักสูตร แต่ถ้าอยากจะเรียนแบบสไตล์ใดสไตล์หนึ่งอย่างเช่นแบบมินิมอลอย่างเดียว ภาพเหมือนอย่างเดียว งานญี่ปุ่นอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็แจ้งแอดมินไปเลยว่าอยากจะเรียนเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำให้นะ แต่มิมก็จะบอกว่าถ้าอยากจะจริงจังเลยอ่ะ ก็เรียนให้มันครบทุกสไตล์ดีกว่า เราจะได้รู้ว่าเราชอบสไตล์ไหน มันจะมีแบบบางคนเราชอบมินิมอลแต่มันเป็นความชอบที่เราอ่ะอยากโดนสัก ไม่ใช่อยากเป็นผู้สัก แต่พอตอนที่เราเป็นผู้สักจริง ๆ แล้วอ่ะเราอาจจะไม่ได้ชอบ มันอาจจะไม่สนุกอ่ะในตัวมิมอ่ะมิมชอบงานสี เพราะว่าหลายคนก็จะเห็นว่ามิมมาสักสีเยอะมากเลยขาคือหลังเหลืองมิมก็จะสักแต่งานสี แต่พอตอนที่มิมเป็นผู้สักเองอ่ะมิมไม่ได้ชอบสักงานสีอ่ะไม่รู้มันก็สวยอ่ะ <laughs> แต่มิมไม่ได้ชอบขนาดนั้นอ่ะมิมชอบงานขาวดำมากกว่า แต่ละคนก็จะต้องไปลองดูนะว่าเราชอบสไตล์ไหน มันจะต้องค่อยๆเขาเรียกว่าอะไร ค่อยๆหาสไตล์ที่ชอบ ค่อยๆปรับไป ค่อยๆฝึกหลายๆสไตล์ บางสไตล์มันจะทำให้เราสนุกแล้วตื่นเต้น แต่บางสไตล์มันจะทำให้เราเบื่ออะไรเงี้ย